สายฟรีวันที่ 154 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยบ่อล่อเลเซอร์ใส่หน้าคุณ และแล้ว ID ของกีกี้ก็ปั้นโบล้อเสร็จสิ้นแล้วครับเอ้ยเดี๋ยวเหมือนฉากมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า มันทำในตรีมของตรุษจีนหรืออะไรครับเนี่ยดูจากลายพื้นแล้วนะอันนี้ไม่ได้ติดตามน่าจะตรุษจีนเพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วเอ้ยอันนี้ก็ไม่ยอมกด กายครับลูกคลอดเรียบร้อยครับน้องขวัญข้าวก็อาจจะใช้เวลาในการเลี้ยงลูกเยอะไปหน่อยนะครับลืมกดนี้เรา8ชั่วโมงแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราเป็นสายฟรีที่ชิลๆอยู่แล้วนะเน้นแบบสนุกสนานเล่นตัวที่ชอบเล่นตัวที่โปรดปรานครับมาอัปเดตกันหน่อยว่าเป็นไง ID ของเรานะฮะมาเรียบร้อยตัว UR ตัวที่2นะครับบ่อล่อ UR นะครับตัวซุยริวเนี่ยเป็นตัวแรกทำให้ทีมของสายฟรีของเราเริ่มจะมีราคา <laughs> เริ่มจะเก่งขึ้นมาแล้ว นะดันต่างๆที่ไม่ผ่านเนี่ยอย่างดันของแดงตอนแรกเนี่ยซุยริวมาก็พอแบกได้พอได้โบรอสมาก็แบกได้เพิ่มมาอีกครับแล้วก็มีตัวละครอย่างที่ในช่องแชทนะครับในคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วเนี่ยบอกว่าพี่ปั้นราชาน่านฟ้าเลยบวก damage แรงด้วยจัดให้ดีจัดตามคำขอใส่ราชาน่านฟ้าไปด้วยทำให้ทีมของพี่ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เอาซอมบี้แมนกลับเข้าทีมมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาบาคุโกออกอาจจะไปใส่ทีม2หรือทีม3อะไรก็ว่าไปสาเหตุที่เอาซอมบี้แมนมาเพราะว่าเวลามันเกิดมีการฮิลขึ้นมาในทีมเนี่ยเราจะได้เลือดเพิ่มด้วยนะฮะจาก skill ของโบรอสซึ่งเป็นตัว core ครับส่วนโบรอสของเรานี่ปั้นมาเป็นที่2เลยเอาไปใส่ศูนย์ฝึกนะก็ของที่สวมใส่ตอนนี้ยังเป็น item เฉพาะ2ดาวตราเฉพาะ2ดาวก็เอาเท่านี้แหละเพราะว่าตั๋วอาวุธเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปลงให้กับกระบองเหล็กในเดือนหน้าน้องชายส่วนนี่ฮะของใส่เป็นเลือดล้วนๆเน้นยืนนานเนี่ยดูสิสายฟรีของพี่ขนาดไอเนี่ยเสื้อ สีทองยังไม่มีเลย <laughs> เกลืออะไรขนาดนี้คนอื่นเขาไปใช้ของแดงแล้วพี่ยังของม่วงอยู่เลยอ่ะก็ต้องใช้เวลาในการเก็บรวบรวมของพวกนี้ก่อนครับแล้วก็มีตราการ buff ปีศาจ HP การ buff พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็การ buff มังกรโจมตีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนี่คือสิ่งที่เรา up ไปและตัว damage หลักของทีมแน่นอนว่าเป็นซุยริวอยู่แล้วก็ซุยริวเนี่ยเป็นตัวแบกยาวๆเลยนะตอนนี้ meta ของต่างประเทศก็เป็นซุยริวที่แบกอยู่นะครับในการทำ damage แต่กระบองเหล็กมาเนี่ยมันก็จะทำให้กระบองเหล็กยืนนาน ยิ่งเราปั้นสุดนะมันไม่ตายอ่ะมันยืนค้ำได้นานๆนะครับของที่ใส่ซุยริวเป็นโจมตีล้วนๆเลยแต่ปัจจัยของการชนะไม่ใช่ซุยริวไม่ใช่โบรอสครับแต่เป็นโซนิก คือความเร็วเนี่ย มันคือทุกอย่างจริงมันเป็นคำอย่างที่บอลทองได้บอกไว้ ใครเปิดก่อนได้เปรียบนะ ออกก่อนได้เปรียบนั่นคือเรื่องจริงเลย ไอ้บางทีมนี่ออกก่อนออกจนหมดทีม ไอ้บางทีมไม่ได้ออกเลยก็ตายเละนะครับก็อยู่ที่ความเร็วด้วยความเร็วของพี่865ถือว่าช้านะเอาจริงอ่ะเพราะว่าสายฟรีคนอื่นบางคนเนี่ยความไวไป900หรือว่า 1,000 กันแล้วก็มีก็อยู่ที่ดวงในการสุ่มของด้วยครับของพี่มีเท่านี้แล้วก็ดาวยังอัพไม่สุดอาจจะขึ้น3ดาวในเร็วนี้นะครับแล้วก่อนนี้มันขึ้นได้ไหมเนี่ยอยากจะขึ้น3ดาวกับเขาบ้างอ่ะอาฮิอาฮิเอามันกดตรงไหนเนี่ยอัพดาวตรงนี้ ตัวละครโอ้โห <laughs> ขาดอีก7ดาว เนี่ยถึงบอกว่ากิจกรรมไหนที่มันมีการอัพดาวมานะสายฟรีควรจัดให้หมดครับเพราะว่าแบบนี้แหละ เนี่ยมันจะได้ความไวเพิ่มอีกสักประมาณ8ก็ยังดีนะจะได้แบบสู้คนอื่นเขาได้บ้างส่วนการ์ด buff ปีศาจตอนนี้เราเป็นโบนัส speed 2แถว โอ้ยขออีกแถวหนึ่งได้ไหมอะนะถ้าได้เพิ่ม speed อีกสักแถวหนึ่งเนี่ยยังพอสู้ใครหลายคนได้นะครับอย่างเต่าเชตอนนี้เราแพ้นะเต่าเชเนี่ยเห็นล่าสุดเขาบอกว่า ไม่มีโบลอสนะไม่แน่ใจว่าเต่าเชมีโบลอสหรือยังนะครับ PM OPM อยู่อันดับเท่าไหร่อ่ะ เต่าเช เราสู้ไม่ได้นะเขาไวกว่าเนี่ยนิกกี้ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ เต่าเช หรือว่าเปลี่ยนชื่อไปแล้วเพราะว่าเห็นเต่าเชใน Facebook อะ เห็นว่าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นนะเอาไม่อยู่แล้วเหรอ อ้าวไม่เจอไปแล้วพี่ไม่รู้ว่าเต่าเชเล่น ID ไหนนะฮะมาอันนี้แล้วกัน นิกคุงนิกี้ พลัง20ล้าน มีโบรอสด้วยไม่ธรรมดาว่ะ นี่มันสายโบรอสจริงๆเดี๋ยวลองสู้กับเขาดูไหมว่าการต่อสู้จะเป็นยังไงเนี่ยเขายังใช้ตัวอย่างทัตสึมากิแล้วก็ไอ้นี่อยู่นะไอ้หุ่นกระป๋องตัวนี้อยู่ไม่รู้ว่าใครจะไหวกับใครนะครับส่วนพลังอัปเดตกันหน่อยแล้วกันวันนี้ก็ยังคงอยู่ในอันดับที่35ของเซิร์ฟเวอร์แต่ที่เท่ก็คือ20ล้านแล้ว สายฟรีพลัง20ล้านน้องๆมันอยู่ที่ความอดทนล้วนๆเลยอะคือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอันดับฉันตกฉันไม่ติด top เลิกเล่นดีกว่าย้ายเซิร์ฟดีกว่าหรือว่าทุกวันเสาร์มันมีเซิร์ฟใหม่อยากไปเริ่มต้นใหม่อยากจะโหดกับเขาบ้างนะครับแต่มันก็เป็นวัฏจักรวน loop แบบนั้นแหละแต่ถ้าเราอดทนเล่นไปเรื่อยๆเก็บสะสมตั๋วดำตั๋วอาวุธไปเรื่อยๆมันมาแน่นอน20ล้านอ่ะน้องชายแล้วก็เลเวลพี่ตอนนี้94กับอีก 8,000 EXP ก็อีกสักประมาณ7วันหรือว่า1สัปดาห์ก็จะเลเวล95แล้วนะครับ ส่วนการหมุนวงล้อเอาเพชรล้วนๆเลยนะเอาเพชร5อันให้ได้แบบ120 250เพชรสินะครับแล้วก็เปิดเนี่ยช็อกโกแลต50ครั้ง1อันนะวันนี้พี่ยังไม่ได้เล่นเรามาอัดคลิปตอนเช้าเลยเพราะเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดด้วยเซอร์ไพรส์ไลฟ์สดเจอกันกระป๋องม่วงกด1อันตั๋วดำน่าจะกดหมดแล้วในรอบนี้นะพี่ซื้อแล้วเรียบร้อย ก็จะทำให้ตั๋วดำตอนนี้มีเท่าไหร่100กว่าใบป่ะเนี่ย117ใบนะครับเราเปิดโบรอสไปแล้วไง <laughs> จากตอนแรกมี200กว่านะก็ เดี๋ยวจะมีรอบของกลางเดือน ตัว return มาซึ่งน่าจะเป็นตัวอะไร return เนี่ยไอหุ่น G4 return นะครับเราจะได้อีก36ใบหลังจากนั้นในช่วงของต้นเดือนซึ่งเป็นตัว กระบองเหล็ก UR มาเราจะได้อีก36ใบก็พอดีเลยมีประมาณ190ใบกว่าๆก็จะจัดไปที่กระบองเหล็กหลังจากนั้นกีกี้พักยาวครับ พอจัดกระบองเหล็กเสร็จแล้วเราจะไม่มีตั๋วดำไว้กับใครทั้งสิ้น <laughs> ต้องมาลุ้นที่กระบองเหล็กว่าจะแบกทีมได้แค่ไหนนะครับในส่วนของตั๋วอาวุธ87ใบให้กระบองเหล็กเพราะว่าตอนนี้เน้นความเท่แล้วเวลากระบองเหล็กมันมีอาวุธอ่ะมันเหมือนมีออร่าใน Hunter X Hunter เลยออร่าสีทองมันเท่ดีแล้วก็มันยืนได้นานด้วยว่าจะเอามาเป็นตัวแบกทีมนะครับวันนี้วันอาทิตย์มีการแข่งขันอันนี้ด้วยนี่ดวลข้ามเซิร์ฟดวลตัวบั๊กเราไปดูกันว่าช่วงนี้ใครสุดจัดในย่านนี้พี่ก็น่าจะยังไม่ได้เข้ารอบเหมือนเดิมนะเนี่ยดวลข้ามเซิร์ฟดูการทายแชมป์เนี่ยยังคงเป็นอาจารย์น็อตนะครับยังไม่คงมีใครสู้ได้แม้แต่ลูกะใช้ตัวอะไรเลเวล97ไม่ไหวฮะโดยอาจารย์น็อตเล่นหมด อาจารย์น็อตเล่นบอกว่าใส่สุด <laughs> เห็นตัวละครแล้วอยากจะร้องไห้ต้องขอโหวตให้สักหน่อยนะอย่างน้อยก็ได้200รางวัล ไม่เน้นเข้าร่วมเน้นโหวตอย่างเดียว <laughs> มาเรามาดูความโหดของบ่อล่อเราจะสู้นิกกี้ได้ป่าวะ แพ้มาใน stream นี่อายเขาอีกนะนี่มันชอบขี้อวดด้วยคนขี้อวดนะนิกกี้เนี่ยแต่ลองสู้เขาดูครับน่าจะไหวมั้งไม่แน่ใจ ลองดูขึ้นอยู่กับความไวและความไวมันคือทุกสิ่งอย่างที่บอลทองบอกจริงๆและการต่อสู้อันโหดร้ายมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเราไวกว่าครับน้องชายมาเลยนิกกี้กีกี้ผู้นี้จะจัดการแกซะซ่านักเหรอฮะแอคจัดก็โดนฝังสิงเอาฝังไปก่อนดินึกว่าประเดิมไปหนึ่งทีโดนสะบั้นแขนฮิวขึ้นมาครับเพิ่มเลือดด้วยเห็นไหมเวลาซอมบี้แมนมีการฮิวเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดจาก คอของบ่อล่อรวมหมัดไปหนึ่งทีโดนแทงครับไปที่บ่อล่อยังไม่เป็นไรเลือดเราเยอะเลือดเขาก็เยอะเหมือนกัน เลือดเขาเหลือคูณ3ซะส่วนใหญ่แต่เราก็โดนเผาไปนะราชาน่านฟ้านี่ยืนตัวประกอบจะจัดขอรัวแขนอลหม่านไปโอ้โหเลือดเยอะไม่ช่วยเลือดเยอะไม่ช่วยไกลอะไรเลยเนี่ย What เลือดไม่ช่วยอะไรเหรอเลือดไม่ช่วยอะไรเลยฉันไม่ยอมเปลี่ยนเธอไม่ยอมเปลี่ยนยังคงทำตัวเหมือนเคยเคยโอ้โหไม่ได้โชว์เลยลูกไฟหมดโมลอสอุตส่าห์จะยิงเลเซอร์ก็โดนดิพุ่งใส่กระเท่ฮะถ้าตีธรรมดากระเท่เอาตีธรรมดาแล้วตายเองวะ เข้าสู่ turn ที่2ฝัง4เงาไป1ทีเฮ้ยไอ G4 นี่มันโหดเหมือนกันนะมันแบบเผาข้างเรายับเลยอะต้องตีฮิวเลือดขึ้นมาก่อนไล่เตะไปอีก1ทีแล้วก็รัวหมัดรัวแขนโอรมานพร้อมกับใจเก เร่เข้าที่หน้าของ G4 ไม่ต้องออกอะไรเตะไปหนึ่งทีแล้วก็มาแล้วครับหมัดปืนกลอย่างยืดตึงนืดตึงนืดตึงนืดไล่อีกไหมไม่ได้ไล่ฮะเพราะไม่ติดกระดูกหัก มันจะสูสีกันตรงนี้แหละโดนเลเซอร์คิซาลูยิงไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ไล่เตะครับ G4 เขาก็เลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยยิงธรรมดาโดยซอมบี้แมนแล้วก็มาแล้วขอปืนใหญ่ศูนย์สลายใช่เปล่ามันใช่ชื่อด้านนี้ <laughs> turn ที่3ใจเกเรเปิดไปก่อนไม่มี stun แล้ว turn นี้แล้วก็ขอรัวแขนโอลมาน รัวแขนโอลมานอีกทีรัวแขนโอลมานเลือดเยอะว่ะ เลือดไม่เยอะไม่พักเลือดเยอะไม่พักต้อง turn หน้าเนี่ยโดนเลเซอร์ของคีซาลู <laughs> เฮ้ยมันแรงจังวะซอมบี้แมนเอาคืนหน่อยสะบั้นแขนฮิวขึ้นมา ฮิวเลือดให้สักนิดนึงก็ยังดีฮะเพราะว่ามันเผาแรงอะ G4 ของนีกี้จัดการไปเลยน้อง เลเซอร์ของคีซาลูหูฉีดหน้า ความแรงไม่มีมีแต่ความเท่ก่อนตาย <laughs> ตายเฉยแล้วก็หมัดปืนกลยางยืดตึงเนืดตึงเนืด ตึงเนืดตึงเนืดเรียบร้อยสมกับเป็นสี่จักรพรรดิหมัดปืนกลของฉัน <laughs> เนี่ยพอมีคอโบลอสมันทำให้เรายืนนานขึ้นถึงแม้โบลอสเราไม่ได้ใส่ของ damage ไงเป็นแบบเลเซอร์แบบ เม็ดกระจิ๋วยิงไม่ตายพลัง damage อย่างน้อยแถมตายเองด้วย <laughs> นิกกี้ ใครเป็นสายฟรีเบอร์หนึ่งพูดให้ชัดที่แชทบอกสิว่าใครเป็นสายฟรีเบอร์หนึ่งน้องชาย